ฝีมือดาบ เก่ง ขี่ม้าก็เป็น ตกปลาก็ได้ เดี๋ยวนะ ใครอยู่ข้างๆเนี่ย ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Jamerunner และนี่ก็คือเกม Princess Connect Re:Dive และคลิปนี้ก็จะรีวิวตัวละครที่ชื่อว่า
君への思いを今解き放つ。
ใช่แล้วครับ เธอคนนี้ก็คือเรย์ปรินเซสนั่นเอง เอาละครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีตัวละครกันซะก่อนนะครับ รู้สึกว่าตู้กาชาน่าจะมาแล้วนะ อันไหนดูสิ อ้าว ยังไม่มาอีกเลย เฮ้ย ก็ใกล้จะ อ๋อ มันต้อง 11 โมงละมั้ง คงไม่มาแบบว่าเป๊ะๆ 10:59 หรอก อ่ะ เดี๋ยวรอกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 นาฬิกาแล้วนะครับ มาแล้วเรียบร้อย มา ก่อนที่เราจะได้รีวิวตัวละครเรย์ปรินเซสนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องสุ่มกันก่อนนะครับ โดยตู้สุ่มกาชาเนี่ยพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือตู้ Princess Face เนี่ย ก็จะมีเพียงแค่วันที่ 24 ถึงวันที่ 27 เท่านั้น 3 วันเองนะครับ แต่ว่าความพิเศษก็คือเพิ่มอัตราการปรากฏตัวของตัวละคร 3 ดาวเป็น 2 เท่านะครับ เปลี่ยนจาก เรทกาชาปกติอย่างเงี้ยเพิ่มมา 2 เท่าเลยนะครับสำหรับเรย์ปรินเซสนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีตัวละครประเภท Princess Face เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ตู้นี้มีรวมหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ขาดตัวละครเกี่ยวกับ Princess Face นะครับ ก็เข้ามาสุ่มได้เลย ตามนี้ทั้งเก่าและใหม่นะครับ แต่ตอนนี้คือเราจะเอาตัวหน้าตู้ก่อน มาทีละ10กันเลยนะครับ ลากยาวดูสิครับว่าผมจะได้ภายในกี่โลนะครับ กองเชียร์กองแช่งมาได้เลยครับ กองเชียร์มาได้เชียร์เต็มที่ กองแช่งก็ เบาๆนะครับ <laughs> ไปกันเลย โอ้ รู้สึกว่ารอบนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย <laughs> เหลือง3ใบนะครับ เราต้องการใบรุ้งใบเดียวเท่านั้น มา รอบที่2มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เฮ้รู้สึกว่าช่วงนี้คารินนี่กินเพชรเยอะจังเลยเนี่ย กินเพชรเป็นอาหารหรือยังไงครับเนี่ย อ่ะ ครั้งที่30นะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ เดี๋ยวนะ เรามาล้างผลาญดวงในช่วงวันนี้หรือไงเนี่ย ผมอุตส่าห์ไปทำบุญ9วัดมาแล้วนะเนี่ย ก่อนกดกาชาอย่างน้อยก็ต้องไป อุ้ย มาแล้ว แต่ว่ามันหลุดเลทนะครับ ไม่ใช่ตัวเล เลไปใส่ชุดก่อน ไม่ใช่ชุดนี้ โอ้โหแคลเนี่ยเห็นไหม ตัวละคร Princess ตัวละครอื่นๆที่คุณยังไม่ได้ ก็จะอาจจะมีปรากฏตัวมาด้วยนะครับ อ่ะ ครั้งที่5ใบลุงมาครับ แต่ว่า <laughs> เอาอีกชุดนักเรียน สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่อย่างนี้ อ่ะ 60 ครับ ก็ยังไม่มีมา อันนี้คือใกล้จะครึ่งทางแล้วนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปครั้งที่70ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้เหลืองใบเดียวด้วยนะครับเนี่ย อะไรกันครับอะไรกันครับอ่ะครั้งที่8ก็ยังไม่มีอะไรเช่นเคย เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันต้องมีพิธีอีกหรือเปล่าเนี่ยพิธีก่อนกดอ่ะ อย่างเช่นกดเพื่ออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรนี้ดูแล้วกัน ไม่รู้ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับพิธีอะไรก็ช่างเหอะอยู่ที่ดวงตัวเองนะครับ อ่ะครึ่งทางแล้วนะครับครั้งที่100ตอนนี้ผมรู้สึกเริ่มเจ็บปวดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมคิดว่าคนที่กดพร้อมผมเนี่ยน่าจะได้กันไปหมดแล้ว เนี่ยดูสิครับดูสิครับ มันอะไรกันครับเนี่ยครึ่งทางแล้วนะครับเนี่ย110แล้วนะครับพี่120หลุดลุงมาอีกแล้ว โอ้ โทโมสาวน้อยเวทมนต์130ก็หลุดเลทอีกแล้วอ่ะ คือเลท3ดาว2เท่าก็จริงแหละครับแต่ว่าหน้าตู้เถอะครับ140มาแล้ว อันนี้คือถ้าขึ้นโหลดปุ๊บคือตัวใหม่มานะครับแต่ไม่รู้จะตัวหน้าตู้หรือเปล่าทุกคนลองมาลุ้นไปด้วยกัน หน้าตู้เหอะใบเดียวเองเหรอ มาผมจะกดไปเลยแล้วกันนะครับ1 2 3ไป มาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับเขาคนนี้ก็คือ
君への思いを今解き放つ。
ใช่แล้วครับเธอคนนี้ก็คือเรร่างปรินเซสนะครับ เป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆเลยนะครับอ่ะช่วงต่อไปนะก็จะเป็น ช่วงรีวิว skill นะครับว่าเธอคนนี้มีความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะอธิบายกันในช่วงต่อไปนะครับ เอาละครับตอนนี้เรปรินเซสก็อยู่ในมือของเราแล้วนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill กันนะครับว่าเธอคนนี้มีความสามารถอะไรบ้างนะครับขอเริ่มต้นด้วย skill Union Burst ก่อนเลยแล้วกันนะครับชื่อ skill Union Burst มีชื่อว่า Gloria Tempest นะครับอ่ะก็จะมี คำอธิบายนะครับทำ damage กายภาพสูงมากแก่ศัตรูทั้งหมดในระยะยิ่งมีจำนวนศัตรูมากจะทำ damage มากขึ้นเมื่อติด critical ก็คือ skill เนี่ย มันจะทำ damage ได้สูงมากเมื่อเจอกับศัตรูที่มีมากกว่า1ตัวก็คือ2 3 4 5ตัวหรือเป็นศัตรูประเภท multi-target ก็นับด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าการทำ damage นั้นน่ะจำเป็นจะต้องติด critical เสียก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ติด critical เนี่ย damage มันก็จะยังคงเดิมแต่ว่าถ้าติด critical เนี่ยมันจะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับประมาณหลายเท่าได้นะครับเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูนะครับ เนี่ยแหละครับ ข้อแตกต่างระหว่าง damage จาก single target และ multi target นะครับ single target จะอยู่ด้านซ้าย multi target จะอยู่ด้านขวานะครับเนี่ยแหละครับความแตกต่างระหว่าง damage ที่ทำได้นะครับ เมื่อมีศัตรูตัวเดียวหรือว่ามีศัตรูหลายตัว ต่อไปก็จะเป็น skill 1นะครับ skill 1มีชื่อว่า Twinkle Edge คำอธิบายก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและ critical กายภาพของตนเองสูง พร้อมทั้งเพิ่ม damage critical กายภาพเล็กน้อย ผลลัพธ์ของ skill นี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนของศัตรู ซึ่งผมขอบอกเลยครับว่า skill เนี่ยดีมากๆ เพราะว่าด้วยค่าเพิ่ม damage critical เนี่ยน้อยมากเลยนะครับที่ตัวละครเนี่ยจะมี skill นี้ มันจะส่งเสริม damage ที่แบบว่าตอนติด critical เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเป็น 8%นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนของศัตรูด้วยก็คือเหมือน Union Burst เลย ยิ่งศัตรูเยอะพลังโจมตีของ skill นี้ก็จะยิ่งสูงขึ้น ต่อไปก็จะเป็น skill 2นะครับ skill 2มีชื่อว่า Rampage Slash คำอธิบายก็คือทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรูทั้งหมดในระยะ และเพิ่มพลังโจมตีกายภาพตนเองปานกลาง ยิ่งมีศัตรูมากจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพมากขึ้น เนี่ยเห็นไหมคือผมคิดว่านะตัวละครเรย์ Princess เนี่ยมันเหมาะกับmulti target สูงที่สุดเลยนะครับ ก็คือ มันจะเพิ่มพลังตามจำนวน target ที่เจอนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีอ่ะ ก็ skill EX ก็คือ blow up hard ก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพตนเองแบบปานกลาง แต่ว่าถ้าเกิดว่าอัพเป็น 5 ดาวนะ ก็จะกลายเป็นสูงมากนะครับ ก็คือโดยรวมแล้ว skill เนี่ย ของเรล่างเนี่ยเหมาะกับ multi target ที่สุด แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ถึงแม้ว่าศัตรูเนี่ยจะเหลือแค่ศัตรูตัวเดียวหรือเป็น single target ก็สามารถลงได้เช่นกัน แต่ว่า ผมคิดว่านะตัวละครตัวเนี้ย multi target เนี่ยครับทรงประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็คือแบบว่าตัวละครตัวเนี้ย เหมาะกับการลง หอคอย Luna Tower บอส Extreme ปัจจุบันนี้ก็คือมี Extreme 4 แล้วใช่ไหมครับเหมาะมากเลยนะครับ ตีแป๊บเดียวก็จบแล้วอ่ะeasy เลย <laughs> ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงทดลอง skill ทั้งหมดนะครับว่า loop skill ของแต่ละ skill เนี่ยมันจะเรียงลำดับยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ
さあ行こう。
ไปกันเลย ก็โหมดซ้อมเอาเป็นโหมดนี้เลยแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ เริ่มต้นด้วย skill 1จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปก็ skill 2นี่ฟันอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็โจมตีธรรมดาอ่ะดูตามตารางด้านล่างนะครับ ต่อไป skill 1แล้วก็ skill 2หลังจากนั้นก็ skill 1แล้วก็ skill 2ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย1กับ2อ่ะมันจะ loop แบบบ่อยมากนะครับ มันจะเริ่มต้นที่1ก่อนแล้วก็ค่อย2เสมอ อันเนี้ยเห็นไหม แล้วก็ฟัน แล้วก็ชาร์จ แล้วก็โจมตีธรรมดาก่อน แล้วก็โจมตีธรรมดา2ที อันนี้คือเริ่ม loop ใหม่แล้วนะครับ ต่อไป skill 1แล้วก็ skill 2เนี่ยเห็นไหมศัตรูยิ่งเยอะยิ่งแรงขึ้นด้วยนะครับ ชาร์จก่อน skill 1แล้วก็ skill 2แล้วก็โจมตีธรรมดา อ่ะอยู่เน้น burst เลย
風の剣よ、グロリアステンペスト。
สวยงามมากเลยครับศัตรูหายเกลี้ยงเลย เอ้ยทำไมมันเกิดมาข้างหลัง <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ครับ skill loop มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือปล่อยให้ยูกิคุงเขาทำการบ้านเสร็จไปก่อนเลยแล้วกัน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวท่านเรเดี๋ยวจะช่วยเองนะครับ ดีเว้ย <laughs> ดีมากเลยนะเนี่ย คือโอ้โหรับมือรับเท้าเต็มไปหมดเลย ท่านเรเราแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ไปอีก
風の剣よ、グロリアステンペスト。
การบ้านก็จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ข้างหลังศัตรูเพียบเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง ชำระล้าง อ้าว เสร็จแล้ว โอเค เสร็จพอดีเป๊ะเลย <laughs> ขอบคุณมากครับที่เสร็จ ไม่งั้นแย่แน่ๆ แต่ว่ารับประกันความแข็งแกร่งได้เลยนะครับว่าเรย์ปรินเซสเนี่ย แข็งแกร่งสุดยอด ควรค่าแก่การสุ่มกาชาขึ้นมาเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละครเรย์ปรินเซสเดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับตัวละครนี้ ผมขอบอกเลยครับว่าตัวละครเนี่ยครบเครื่องมีประโยชน์สุดๆ ถ้าเกิดว่าเจอกับศัตรูจำนวนมาก หรือเป็นศัตรูประเภทบอสแบบ multi-target นะครับ บอกเลยครับว่าเรย์ปรินเซสตอบโจทย์อย่างมากเลยนะครับ อ่ะ ขอสรุปเลยนะครับ main quest นะครับ story Easy Mode Hard Mode Very Hard Mode เรย์ปรินเซสไปได้หอคอยลูน่าทาวเวอร์เรย์ปรินเซสก็ไปได้ แล้วก็ Dungeon Extreme 3 กับ 4 เรย์ปรินเซสก็ไปได้สบายเลยนะครับ แล้วก็Clan Battle หายห่วงเลยครับ tier Triple S บวก มั่นใจกับท่านเรย์ปรินเซสได้เลยนะครับ สุ่มไปแบบไม่ต้องเสียดายเพชรน่ะ คือยังไงก็คุ้มอ่ะ แล้วก็ตัวละครในตู้กาชารอบเนี้ยมันรวม Princess Fest ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่เนี่ยตัวที่คุณยังไม่มีแล้วอยากได้หาในนั้นได้เลยครับแล้วก็ rate กาชา3ดาว2เท่าด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านที่เคยเล่นมาแล้วหรือยังไม่เคยเล่นและสนใจเกมเกมนี้นะครับโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ Princess Connect Re:Dive อันนี้คือชื่อเกมนะครับ โหลดมาเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าโอกาสเนี่ยเป็นโอกาสที่เหมาะเจาะมากนะครับ เพราะว่าตัวละคร เรย์ปรินเซสจะอยู่ในตู้กาชาตู้นี้ แล้วทุกท่านไม่ต้องกลัวเหงาหรือว่าหาข้อมูลไม่ได้หาไม่เจอนะครับไม่เป็นไรครับติดตามช่องผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทั้งผ่านวิดีโอคลิปหรือถามผ่าน live stream ได้นะครับผมยินดีตอบให้ทุกคำถามยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เจอกันทุกๆไลฟ์แล้วก็มาถามกันได้เลยนะครับโอเคครับยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆท่านด้วยนะครับถ้าเกิดว่า มาพูดคุยกันในช่องผมไลฟ์ผมนะครับอ่ะตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปหรือในคลิปต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ